อารุณสวัสดิ์ตอนเช้าวันเสาร์ค่ะทุกคน มีน้องคนไหนที่ตื่นก่อนพี่แป้งบ้างคอมเมนต์มาหน่อย และวันนี้นะคะพี่แป้งจะมาบอกน้องๆว่ามีทรงผมสีเทาผู้หญิงนะคะที่ใส่หมวกฤดูหนาวแบบนี้มาแจกโว้ยแต่เขาแจกเพียงแค่ หนึ่งพัน ชิ้นและ map ตอนนี้ได้ทำการปิดปรับปรุงอยู่นะคะทุกคน เพราะก่อนหน้านี้นะคะใน map เนี่ยมันเป็น feel เกี่ยวกับฮาโลวีนนั่นเอง มีน้องๆคนไหนทันบ้าง ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเขาแจกทรงผมไปทั้งหมด ห้า ทรงค่ะน้องๆพี่แป้งว่ามันไม่แน่ใจว่ามันอาจจะหมดไปแล้วนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยพอมันเป็นเทศกาลฮาโลวีนเนี่ยเขาให้เรานะคะ เก็บลูกอมแล้วไปแลกเป็นเหรียญแล้วก็มาสุ่มนั่นเอง ซึ่งพอต่อไปเนี่ยมันจะเข้าฤดูแบบ winter หรือหน้าหนาวหรือแบบคริสต์มาสแล้วนะคะน้องๆอาจจะเป็นการเก็บอย่างอื่นแทนนะคะน้องๆก็ต้องรอติดตามเพราะยังไงเขาก็เอาทรงผมมาแจกอีกแน่นอน เดี๋ยวมีมาเมื่อไหร่แป้งจะรีบมาอัปเดตให้กับน้องๆเลยค่ะ และหากน้องๆคนไหนไม่อยากพลาดทรงผมฟรีที่จะมาแจกบ่อยๆนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งช่องพี่แป้งชมนะคะลงคลิปบ่อยมากๆเลย ไม่อยากให้น้องๆคนไทยนะคะ เอฟ ซี พี่แป้งพลาดทรงผมฟรีสวยๆแบบนี้